สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครู ได้ มาจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์แรกนะครับของการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ นะครับแล้วก็เป็นในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส นะครับระลอกสามนะครับเราก็มีการขยับ เลื่อนการเปิดเทอมมาจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้ทางโรงเรียนจะให้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ จนพอถึง สามสิบ มิถุนา เราก็จะมาทบทวนอีกทีนึงว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหมพอที่จะกลับมาเรียนออนไซต์ได้ไหมนะครับ เราเอาละวันนี้เรามาเจอกันในคาบวิชาการงานอาชีพชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ มาดูกันว่าหน่วยที่หนึ่ง นะครับการดูแลเสื้อผ้านะครับในการดูแลเสื้อผ้าเนี้ยนักเรียนจะต้อง ผ่านตัวชี้วัดอะไรบ้างนะครับ เรามีทั้งหมดสามตัวชี้วัดด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มจากนักเรียนสามารถ อภิปรายนะครับขั้นตอนการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับแล้วก็การใช้ทักษะในการทำงานร่วมกันอย่างมีความอย่างมีคุณธรรม นะครับและก็ที่สำคัญอภิปรายการทำงานโดยใช้ทักษะในการจัดการเพื่อประหยัดพลังงานทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวชี้วัดเนี่ย และก็ประกอบกับในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เราอาจจะต้องมีการ ปรับตัวหรือว่ายืดหยุ่นในเรื่องของตัวชี้วัดนะครับในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะ เดินหรือดำเนินการจัดการเรียนการสอนไปได้ถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสจนต้อง ปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนมาเป็นในรูปแบบออนไลน์ซึ่งเนื้อหาก็จะ กระชับขึ้นนะครับแล้วก็ บางตัวก็อาจจะต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่เข้มข้นเท่ากับการที่เรามาเรียนที่โรงเรียนนะครับ แต่ยังไงครูก็เชื่อว่าพวกเราสามารถทำได้นะครับมาดูความสำคัญของการดูแลเสื้อผ้าก่อนนะครับเสื้อผ้าเป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์จะต้องใช้นะครับในการดูแลเสื้อผ้านั้นเป็นการทำความสะอาดและก็เก็บ รักษาเสื้อผ้าโดยการขจัด คราบเปื้อน ขจัดรอยเปื้อนนะครับโดยการซักการตากการรีดแล้วก็การเก็บแล้วก็การพับนะครับหรือใช้ในการใช้แขวนในถุงเก็บเสื้อผ้านะครับหรือในตู้เสื้อผ้านั่นเองแต่เสื้อผ้ามีรูปแบบมีประเภทที่แตกต่างหลากหลายก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อยู่ที่ว่าเราจะเลือกประเภทไหนนะครับ ทีนี้มาดูว่า ในผังความคิดเนี่ยในผังสาระการเรียนรู้ในในหน่วยเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างหนึ่งรู้ว่าความสำคัญของการดูแลเสื้อผ้าอย่างไรนะครับแล้วก็รู้เกี่ยวกับประเภทของเสื้อผ้านะครับแล้วก็หลักการดูแลเสื้อผ้า และก็ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้าและก็สุดท้ายก็คือวิธีการดูแลเสื้อผ้าประเภทต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูว่าเอ๊ะการดูแลเสื้อผ้าอย่างถูกวิธีนั้น และปราณีตมีความสำคัญอย่างไร ถามว่าเสื้อผ้าเคยไหมว่าเฮ้ยบางทีเราซื้อมาใช้แค่สักครั้งสองครั้งสี ตก เสื้อ ยืดจนย้วยจนอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธีแล้วก็ อย่างถูกต้องเนี่ยมันสามารถที่จะยืดอายุ การใช้งานของเสื้อผ้า ที่เรา ซื้อมาหรือว่า มีอยู่ให้คงทนมากขึ้นนะครับ มาดูว่าเราจะมาเริ่มต้นที่ หนึ่ง จะต้องทำให้เสื้อผ้านั้นสะอาดซะก่อนเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าเนี่ย ตลอดกิจกรรมตลอดทั้งวันเนี่ยมันก็จะมีคราบเหงื่อคราบไคลต่างๆปะปนแล้วก็มีแบคทีเรียต่างๆซึ่งมันเจริญเติบโต ทั่วผิวหนังของเราเลยถ้าเรา ใช้กล้องจุลทรรศน์หรืออะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะขยาย อัตราส่วนของภาพขึ้นมาให้มองเห็นในสิ่งที่เล็กๆได้นะครับเราก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะบนผิวหนังของร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรก เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะติดมาตามเสื้อผ้าผ่านการใช้ชีวิตผ่านการทำกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยนะครับมันทำให้เกิดส่ง เกิดกลิ่นเหม็นจากแบคทีเรียนะครับ แล้วก็สอง ป้องกัน ไม่ให้เกิดโรคผิวหนังนะครับอันเนื่องจากเสื้อผ้าสกปรกเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าเชื้อโรคบางเชื้อโรคนะครับหรือโรคผิวหนังบางบางชนิดเนี่ยมันสามารถติดต่อกันผ่านทางการสวมใส่เสื้อผ้าที่ที่สกปรกหรือการสวมใส่เสื้อผ้าต่อจากผู้อื่นร่วมกับผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น กากโรคเกลื้อนนะครับหรือโรคติดต่อต่างๆที่ที่สามารถแพร่กระจายผ่าน เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเราทำความสะอาดการดูแลเสื้อผ้าอย่างถูกต้องนะครับมันก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคที่เกิดจากโรคผิวหนังได้นะครับแล้วก็มาดูข้อที่สามนะครับช่วยถนอมเนื้อผ้านะครับให้ทนทานไม่เสื่อมสภาพมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับส่งเสริมให้เรามีบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ดีขึ้นนะครับสง่างามแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็นนั่นเองนะครับหากว่าเราเราใส่เสื้อผ้าถึงแม้มันจะเป็นเสื้อผ้าเก่าแต่ถ้ามันมันสะอาดมันก็ทำให้ ผู้ที่พบเห็นเราดูดูและชื่นชมและอ๋อถึงแม้เราไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ตลอดเวลาแต่ขอแค่ว่าเราสวมใส่เสื้อผ้าที่มีอยู่ที่เป็นเสื้อผ้าที่สะอาดนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่ว่า ไม่ไม่เสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ ข้อที่ห้านะครับ ผู้สวมใส่เกิดความมั่นใจและก็ภูมิใจมั่นใจและภูมิใจอย่างไรนะครับก็คือมั่นใจเพราะว่าหนึ่งเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ไม่ส่งกลิ่น นะครับไม่อยู่ในสภาพย้วยไม่อยู่ในสภาพที่ เสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็สะอาด แล้วก็หลังจากที่เราทำความสะอาดเราจัดเก็บเราอะไรต่างๆไม่มีแบคทีเรียไม่มี อุปสรรคต่างๆที่เกิดจากการอับชื้นนะฮะการส่งกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆนะครับมันก็ทำให้เรามั่นใจที่จะสวมใส่มากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่หกนะครับปลูกฝังลักษณะนิสัยที่เป็นคนรักสะอาดนะครับเป็นผู้ที่มี มีระเบียบวินัยมีความประณีตแล้วก็แล้วก็ บริหารจัดการตัวเอง นะครับได้ดี นี่คือการดูแลเสื้อผ้าที่ถูกต้องเห็นไหมครับมันส่งผลต่อบุคลิกภาพและการใช้ชีวิตของเราอย่างไรนะครับ ต่อมาครับ มารู้จักประเภทของเสื้อผ้ากันบ้างนะครับ ประเภทของเสื้อผ้าแยกใหญ่ๆออกเป็นสามชนิดด้วยกันนะครับก็เริ่มจากเสื้อผ้าจากเส้นใยธรรมชาติ อพอจะ นึกตามและตอบครูในใจได้ไหมครับว่าเออเรานึกถึงอะไรถ้านึกถึงเส้นใยจากธรรมชาตินะครับ หลายคนนึกถึง ไหม หลายคนนึกถึงเส้นใยจากฝ้ายนะครับหลายคนนึกถึงเส้นใยจากใยบัวอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่ง เส้นใยเหล่านี้ เป็นเส้นใยที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติแล้วก็อาศัยภูมิปัญญาของของมนุษย์เราเนี่ยแหละในการเลือกวัตถุดิบเหล่านั้นมาทอเป็น เป็นเสื้อผ้าหรือแม้แต่ขนสัตว์ต่างๆนะครับอย่างเช่น เสื้อผ้าจากขนแกะนะครับก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ เส้นใยจากธรรมชาตินั้นเป็นเส้นใยที่มีอยู่แล้วในธรรมชาตินั่นเองนะครับถ้าพูดถ้าพูดโดยภาพรวมกว้างๆนะครับต่อมา เสื้อผ้าเส้นใยที่เกิดจาก เส้นใยสังเคราะห์นะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นจากสารเคมีต่างๆไม่ว่าจะเป็น โพลิเมอร์ต่างๆนะครับหรือ พวกพลาสติกต่างๆนะครับนำไปผลิตเป็นเส้นใยที่ใช้ถักทอเป็นเป็นผืนผ้านั่นเองนะครับต่อมา เสื้อผ้าจากเส้นใยกึ่งสังเคราะห์นะครับเอ๊มีธรรมชาติแล้วมีเส้นใยสังเคราะห์แล้วยังมีประเภทที่สามนะครับเป็นเส้นใยกึ่งสังเคราะห์เป็นการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาผ่านกระบวนการปรับโครงสร้างให้เหมาะสมต่อการนำมาผลิตเป็นเส้นใยที่เหมาะกับการผลิตเป็นเสื้อผ้านั่นเองนะครับ เส้นใยธรรมชาติ เริ่มต้นจาก ผ้าฝ้ายนะครับหรือว่าผ้าคัตตอนนะครับเป็น ผลผลิตจากปุยฝ้ายซึ่งเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเมล็ดฝ้ายนั่นเองนำมาผ่านกระบวนการ ทำให้เกิดเส้นนะครับโดยกระบวนการต่างๆนั้น น่าสนใจมากถ้าเกิดว่านักเรียนพอมีเวลาลองลองเข้าไปดูเพิ่มเติมจาก YouTube ก็ได้นะครับวิธีการกรรมวิธีในการผลิตเส้นใยจากปุยฝ้ายนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นผ้าลินินนะครับ เป็นผลผลิตจากการนำต้นเฟกมานะครับ ในส่วนนี้ ผ้าลินินส่วนใหญ่ครูครูก็จะแนะนำว่า ก็มีใน YouTube ให้เราสามารถที่จะเข้าไปรับชมเอ๊ะผ้าลินินเนี่ยคือเส้นใยประเภทไหนและก็ลำต้น เฟกคือเป็นเป็นลักษณะแบบไหนแบบใดนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะชมคลิปได้ซึ่งถ้าเป็นในการจัดการเรียนการสอนในในชั้นเรียนเนี่ยครูก็จะอธิบายแล้วก็มีคลิปวิดีโอในในขั้นตอนกระบวนการผลิตผ้าชิ้นต่างๆให้ดูด้วยนะครับแต่เนื่องจากตรงนี้เราต้องกระชับในเรื่องของเวลานะครับ ต่อมานะครับ ผ้าไหม ผ้าไหมเนี่ย ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงไหมที่ที่หลากหลายชนิดและแตกต่างกันนะครับบางชนิดมีสีขาวบางชนิดมีมีสีเหลืองบางชนิดมีมีสีลักษณะต่างๆนะครับแต่ว่าโดยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วในการผลิตเนี่ยไหมก็คือหนอนจากธรรมชาตินั่นเองพอเวลาที่เขา พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นตัวไหมที่เต็มตัวแล้วก็จะเข้าสู่การ การ เปลี่ยนจากตัวหนอนเป็นตัวเป็นตัวไหม ที่มีปีกนะครับเขาก็จะเริ่มสร้าง ฝักเขาเรียกว่าฝักไหมซึ่งเป็นเป็นรังไหมที่จะห่อหุ้มตัวเขานะครับเราก็จะใช้ฝักตัวนั้นหลังจากที่เขา เจริญพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะกัดรังของเขาออกมานะครับแล้วก็ไปสู่กระบวนการขั้นตอนวงจรชีวิตของเขานะครับเราก็จะนำรังไหมที่ได้มานี่แหละมาเข้าสู่กระบวนการผลิต ดึงเป็นเส้นใยนั่นเองนะครับต่อมาครับ ผ้าขนสัตว์ อันนี้บอกชัดเจนตายตัวเลยนะครับเป็นเป็น ผ้าเส้นผ้าเส้นใยผ้าต่างๆที่ได้จากการนำขนสัตว์มามาผ่านกระบวนการ นะครับให้เกิดเป็นเส้นใยเพื่อนำมาใช้ในการทอผ้าที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันก็จะมี เสื้อผ้าขนแกะนะครับหรือขนอูฐขนกระต่ายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าขนสัตว์ชนิดอื่นๆสามารถนำมาทอได้ไหมก็นำมาทอได้แต่ว่าด้วยปริมาณของของขนที่เราจะได้เนี่ย อูฐ แกะกระต่ายพวกนี้จะให้ขนที่เยอะนะฮะในปริมาณที่เยอะซึ่งเหมาะกับแก่แก่การนำมามาผลิตในภาคธุรกิจนะฮะหรือภาคอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการที่ที่เพียงพอนะครับ ต่อมามารู้จักเส้นใย สังเคราะห์บ้างนะครับ เส้นใยสังเคราะห์อันดับแรกคือเส้นใยไนลอนนะครับ อันนี้เราก็คุ้นเคยกันดีในการเรียกไนลอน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 คืออะไรนะครับไนลอนก็คือ เส้นใยพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ มีความเหนียวแข็งแรงคงทนมากนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สังเกตได้ง่ายเลย ถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าของเราโดนความร้อนหรือโดนโดนไฟ นะครับ มันจะมันจะหลอมละลายกลายเป็นก้อนเลยนะครับ กลายเป็น เป็นคล้ายๆกับพลาสติก จากเดิมที่เห็นเราเห็นเป็นเสื้อผ้าประมาณนี้นะครับ อพอโดนความร้อนเข้าไป มันจะกลายเป็นพลาสติกเหลวๆทันทีนะครับ แล้วก็สามารถมี มีการติดไฟได้ดีนะครับ ต่อมานะครับผ้า โพลีเอสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นใยที่นุ่มนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ซักง่าย ไม่ยับง่าย ดูแลง่าย อันนี้เหมาะสำหรับการการนำมาผลิตเป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรที่ใช้ในการ สวมใส่ในการทำงานนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือซักง่าย แล้วก็ไม่ค่อยยับนะครับ ดูแลง่าย ต่อมา ผ้า อะคริลิกนะครับอะคริลิกเนี้ยมีความเหนียวนะครับปานกลางนะครับ มี ยืด คืนตัวได้ดีนะครับ ไม่ยับง่ายเหมือนกันนะครับ ต่อมาสุดท้ายเลยสำหรับใยสังเคราะห์ที่เราจะต้องรู้จักกันนะครับ ก็คือผ้า เวส ผ้าสเปนเด็กนะครับ อันนี้ผ้าสเปนเด็กเกิดจากการผลิตจากขนแกะนะครับ ขนอูฐแล้วก็ ขนกระต่ายนะครับ ซึ่งเอ๊ะเมื่อกี้ก็ยังเป็นใยจากธรรมชาติเลย แต่ทำไม ขนแกะขนอูฐขนกระต่ายมาอยู่ในหมวดหมู่ของเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ด้วยนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ นอกจากเป็นเส้นใยที่ถักทอด้วยขนสัตว์เป็นเส้นใยธรรมชาติแล้ว ยังสามารถสามารถนำเข้ามาสู่กระบวนการผลิตเส้นใยสังเคราะห์ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถูกจัดกลุ่มไว้อยู่ในทั้งสองกลุ่มเลยนะครับสำหรับผ้าสเปนเด็กนะครับ ต่อมานะครับ เสื้อผ้าจากเส้นใยกึ่งสังเคราะห์นะครับ แบ่งออกหลักๆเป็นสองชนิดด้วยกันนะครับ เป็นผ้าชนิดแรกเลยนะครับ มีความนุ่มสวยงาม ยับ แต่ว่าข้อเสียมันคือยับง่าย มีความเงามันคล้ายไหมนะครับ นั่นก็คือผ้าอาซิเตสนะครับ ก็คือผ้าอาซิเตสนะครับ ผ้าชนิดนี้ข้อดีและข้อเสีย อย่างที่ครูได้นำให้มารับชมนะให้ดูนะครับ ก็คือเนื้อผ้าจะมีความนุ่มเป็นพิเศษนะครับ สวยงาม แต่ข้อเสียมันคือยับง่ายนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันคือมีความเงาคล้ายๆไหมนะครับ บาง บางโรงงานก็นำผ้าชนิดนี้มาเป็นมาทอเป็นผ้าผ้าไหมเทียม นะครับ ต่อมานะครับ ผ้าเรยอนนะครับ เรยอนเรยอนนะครับพวกนี้บางแล้วแต่ว่าเราจะอ่านออกเสียงยังไงแต่ว่าหลักๆเลยให้เราเข้าใจว่าผ้าเรยอนตัวนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อนุ่มนะครับมีความเป็นมันเงานะครับแล้วก็ ไม่ยับไม่หด รีดง่ายเรียบง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นผ้าทั้งสองชนิดนี้ ก็เลยโดนจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่ม ผ้าใยกึ่งสังเคราะห์นะครับเป็นผ้าที่เกิดจาก ทั้งสองชนิดรวมกันนะครับก็คือจาก ธรรมชาตินะครับเอามาผ่านกระบวนการทางเคมี นะครับจนออกมาเป็นผ้ากึ่งสังเคราะห์นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ใยจากธรรมชาติก็คือมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับ สังเคราะห์ก็คือเกิดจากกระบวนการทางเคมีนะครับ นำมามาผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆจนออกมาเป็นใยสังเคราะห์แล้วก็จะมีอีกหนึ่งประเภทสุดท้ายก็คือประเภทที่สามนะครับเกิดจากสองชนิดเลยนะครับเอามาเอามาผสมผสานกันจนได้เป็นผ้าจึงมีชื่อเรียกว่าเป็นใยกึ่งสังเคราะห์นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูภาระงานประจำสัปดาห์ของเราบ้างนะครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในส่วนต่างๆไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลเสื้อผ้าอย่างประณีตนะครับประเภทเสื้อผ้าต่างๆนะครับข้อดีข้อเสียต่างๆทีนี้มาดูว่าภาระงานของเรามีอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนทำลงในสมุดประจำวิชา การงานม สามนะครับ อพอทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับ ในรูปแบบของปีนี้จะแตกต่างจากครั้งที่แล้วซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำลงในใน paper ในกระดาษใบงานที่ครูประจำวิชาได้แจกให้นะครับแต่ครั้งนี้ทำไมถึงต้องมาทำลงในสมุดหนึ่งมันเป็นหลักฐานที่ ประจำตัวของของ ของนักเรียนเองนะครับว่าเอ๊ะบางทีในการส่งคืนคุณครูเข้ามาเนี่ยมันมีการหล่นหายตกหล่นแต่อย่างน้อยถ้าอยู่ในสมุดของนักเรียนเองเนี่ยครูสามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้ด้วย นะครับหรือนักเรียนถ่ายทำเสร็จนักเรียนถ่ายรูปส่งมามันก็จะเป็นการส่งงานทั้งสองทางนะครับทั้งทางออนไลน์ด้วยแล้วก็เป็นทั้งออนไซต์ด้วยเวลานักเรียนกลับมา กลับมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยหลักฐานผ่านว่านักเรียนผ่านเนื้อหาอะไรมาบ้างนะครับตรงนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ใช้ในการ ประเมินผู้เรียน อีกขั้นตอนหนึ่งอ่ะมาเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งเลยนะครับข้อหนึ่งการดูแลเสื้อผ้าอย่างถูกวิธีและประณีตมีความสำคัญอย่างไร ยากไหมครับ อ่าหลายคนนึกภาพออกแล้วอ๋อ ที่เราเราเรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเราก็อธิบายมาว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะครับในที่นี้ ในหน้าสไลด์ของครูมีจำกัดครูก็เลยขึ้น เส้นเส้นปะไว้แค่สองเส้นนะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วนักเรียนไปทำลงในสมุดนักเรียนสามารถตอบได้ได้ได้มากกว่าสองบรรทัดไหมสามารถตอบได้นะครับต่อมาข้อที่สองนะครับให้นักเรียนบอก เสื้อผ้าในชีวิตประจำวันของนักเรียนมาสามชนิดนะครับมาสามชนิดพร้อมด้วยอธิบายข้อดีข้อเสีย ของแต่ละชนิดที่นักเรียนเลือกมานะครับเห็นไหมครับ ครูคิดว่าแค่สามชนิดไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งที่เราเรียนรู้เมื่อสักครู่เป็นประเภทใช่ไหมครับมีสามประเภทมีสามประเภทมีมี เสื้อผ้าจากเส้นใยจากธรรมชาติเส้นใยจากการสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์ซึ่งแต่ละประเภทก็แยกย่อยออกไปได้อีก ซึ่งแต่ละประเภทก็มีข้อดีและข้อเสีย บอกไว้แล้วนะครับนักเรียนแค่นำคำตอบของนักเรียนมามาอธิบาย หลังจากที่บอกสามชนิดแล้วก็นำอธิบายแต่ละชนิดมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับทำลงในสมุดจากนั้นก็ทำการถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ครูประจำวิชาในกลุ่มไลน์นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะ เจอกันเพียงแค่นี้สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ